สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่เนม ISUZU พิษณุโลกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่เนมมีเจ้า All New ISUZU Mu X เสริมหล่อใหม่ล่าสุดมาอวดโฉมกันหน่อยนะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ All New ISUZU Mu X Phantom Collection ใหม่นะคะ ซึ่งมีมาใหม่ล่าสุดนี้กันถึง สอง สีเลยค่ะ มีสีขาวมุกโดโลไมต์และสีที่อยู่ด้านนี้นะคะ สีเทา I-Line Opaque ค่ะ หล่อมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้แตกต่างจากรุ่น Ultimate ยังไงบ้างนะคะ และ Phantom Collection ใหม่นี้นะคะ มาด้วยกันถึง สาม เกรดรุ่นค่ะ คือรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สอง ล้อ และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมเสริมหล่อขึ้นมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
Give it to me like.
ค่ะ และในเรื่องของกระจังหน้านะคะ ก็ยังคงความหรูหราอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไฟหน้าแบบ Bi-Beam แอล อี ดี Projector ก็ยังคงความสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะสำหรับเจ้า All New ISUZU Mu X Phantom Collection ใหม่นะคะ ก็นี่เลยค่ะ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นแบบสีดำเงา Gloss Black หล่อเข้มดุดันมากๆเลยนะคะ และยังมีมาในเรื่องของบันไดข้างและราวหลังคาที่เป็นสีเทาดำเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เรียกว่าคมเข้มสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันนะคะ ว่าภายในนะคะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นหุ้มหนังสีเทาดำแล้วก็เดินด้ายสีขาวนะคะ นี่เลยไปจนถึงแบบคอนโซลด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็จนถึงแผงประตูนะคะ ก็จะมีสีดำ gloss black เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของวัสดุด้านมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็แผงด้านข้างก็จะเป็นสีหนัง ดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังก็จะเป็นครูแม็กนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ เรียกได้ว่าคมเข้มดุดันตั้งแต่ด้านนอกจนถึงด้านในเลยนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับครอบครัว Mu X ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของฝาประตูท้ายแบบ Smart Tailgate พร้อม Step Sensor นะคะของ All New ISUZU Mu X นะคะทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่เนมจะมาแนะนำเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องล็อกรถก่อน นะคะ หลังจากนั้นนะคะนี่เลย สัญญาณนะคะ อันแรก นะคะสัญญาณอันที่สองฝาประตูท้ายก็จะเปิดทันทีค่ะ และในเวลาที่ปิดท้ายก็สะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะ อ่า ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ ค่ะสำหรับ Mu X Phantom Collection ใหม่นี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทนะคะ วันนี้พี่เนมจัดโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของหรือทักพี่เนมด่วนเลยนะคะสำหรับรุ่น Mu X Phantom Collection ใหม่นะคะ จะราคาเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากชมรถนะคะ สามารถมาชมได้ที่โชว์รูม ISUZU ทุกสาขานะคะ หรือถ้าอยากมาเจอกับพี่เนมนะคะ มาได้ที่ ISUZU พิษณุโลกสำนักงานใหญ่บ้านคลองนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย